หน้าที่ของลูกพึงปฏิบัติต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่ห้าอย่างนี้หนึ่งท่านเลี้ยงเรามาควรเลี้ยงท่านตอบ บางคนบอกว่าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงเลยปล่อยฉันตั้งแต่เด็กอยู่กับย่ากับยายท่านเลี้ยงเรามาตั้งแต่แปดเก้าเดือนอยู่ในครรภ์แล้วเลี้ยงเรามาเราต้องเลี้ยงท่านตอบ สองช่วยกิจการงานของท่านบางคนบอกที่บ้านไม่มีกิจการอะไรเลยอย่าไปคิดอย่างนั้นเก็บกวาดเช็ดถูเนี่ยทำความสะอาดแบ่งเบาภาระของพ่อของแม่เนี่ยช่วยกิจการงานของท่าน สามดำรงวงตระกูลตระกูลจะเล็กจะใหญ่ไม่ใช่ประเด็นควรรักษาวงตระกูลเอาไว้เราต้องภูมิใจเราเกิดมามีตระกูลควรรักษาเอาไว้อย่าให้เสื่อมเสีย สี่ประพฤติตนนะเป็นคนดีสำหรับพ่อแม่จะได้ไว้วางใจจะได้รับทรัพย์มรดกให้ นะบางคนบอกพ่อแม่ไม่มีมรดกให้เลยท่านให้มาตั้งนานแล้วโยมตั้งแต่เส้นผมเนี่ยยันปลายเท้าเนี่ยนี่คือมรดกของพ่อของแม่ ถ้าพ่อแม่มีทรัพย์สินเงินทองเขาก็จะมอบให้ถ้าเราอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเป็นคนดีเป็นที่ไว้วางใจ ข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้าเมื่อท่านล่วงลับดับจิตเราก็ทำบุญอุทิศไปให้ไม่ใช่ว่าสวดสามวันเจ็ดวันทำบุญร้อยวัน ทำบุญรอบปีแล้วเลิกกันไม่ใช่ต้องทำตลอดชีวิตตราบใดเรายังมีลมหายใจเราต้องทำตลอด พ่อแม่นั้นหวังอะไรจากเราท่านจะพูดไม่พูดแต่อยู่ในใจของท่านเสมอแก่เฒ่าหมายเจ้าเฝ้ารับใช้ป่วยไข้หมายเจ้าเฝ้ารักษาครั้นเมื่อถึงคราวตายวายชีวาหวังลูกช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจฉะนั้นลูกดีคือลูกที่มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ดังที่กล่าวมาห้าอย่างนี้เจริญพร